สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube นะครับ ช่อง NakornStlyElec.Channel นะครับ วันนี้จะมารีวิวการซ่อม Samsung 46 นิ้วนะครับ รุ่น UA46F F6400 นะครับ 6400DK อาการนะครับ ติดแล้วดับตัดเปิดใหม่ ติดแล้วดับตัดเปิดใหม่นะครับ เดี๋ยวมาเสียบปลั๊กดูครับ โอเค เดี๋ยวต้องใส่ปุ่มก่อนครับ นี่นะครับ สีแดง standby ครับ กดครับ หลอดติดครับ แล้วดับ เห็นไหมครับ ดับ backlight ก็ดับครับ หลอดที่ค่อนก็มีติดนะครับ สีน้ำเงินดับ สีขาวดับ ก็จะมีเสียง delay ดังป๊อกแป๊กครับ ตรงนี้ก็จะติดดับตามครับ เนี่ย เห็นไหมครับ หลอด ดูตรงนี้กับตรงนี้ เห็นไหมครับ โอเค ก็จะเป็นอย่างนี้ตลอดเลยครับ ก็เดี๋ยวมาดูนะครับ ถ้าอยากรู้ว่าเป็นที่บอร์ดหรือที่ control ก็ถอดไฟออกเลยครับ ถอดจัมป์ซ็อกเก็ตออกนะครับ เสียบปลั๊กนะครับ ติดดับเห็นไหมครับ นี่ครับ นี่ถอดออกแล้วครับ โอเคครับ ตัวนี้คล้ายๆกับตัว 55 นิ้วที่ผมเคยลงคลิปนะบอร์ด เดี๋ยวจะลองรอยจุดนั้นดูว่ามันจะเหมือนกันหรือเปล่านี่ยังไม่แน่ใจลองแกะดูก่อน โอเคครับ ก็การถอดน็อตออกหมดแล้วก็ระวังนะครับ บางครั้งไฟมันจะค้างนะครับ ไฟสูงจะค้างระวังด้วยไฟหลอดบางทีก็ค้างนะครับ แล้วจับก็อย่าไปวางบนแผ่นเหล็กนะครับ เดี๋ยววงจรที่ไฟค้างเนี่ย เกิดมันโดนช็อตกับแผ่นเหล็ก มันจะลัดวงจรกันแล้วอาจจะทำให้พังเสียหายเพิ่มขึ้นนะครับ ทางที่ดีควรหาแผ่นพลาสติกหรือว่าวางบนพื้นที่ไม่ใช่สื่อนะครับ โอเคครับ ผมก็วางที่สมุดนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูกัน ก็นี่ก็มาจาก YouTube นะครับ ซึ่งก็น่าจะไปซ่อมที่อื่นมาแล้วครับ ก็เห็นคุยอยู่ว่าจะมาซ่อมแล้วก็มีรอยซ่อมนะครับ จ่ายไฟก็ยับมาใหม่หมดละเนี่ยพวกย้ำดูรู้ว่าถ้าเป็นช่าง จะดูว่าผ่านการซ่อมมาละ โอเคเดี๋ยวผมลอง ไล่เช็คดูคร่าวๆครับ นี่ไงบอร์ดเหมือนกันนะที่ผมลอยนะ ตัวนี้นะ เดี๋ยวจะลอยออก เดี๋ยวผมจะไล่ย้ำปิ้นอีกรู้สึกว่า อย่าระวังครับเผื่อไฟค้างนะครับ จะเป็นวงๆพวกตะกั่วเป็นวงๆนี่ครับ เดี๋ยวหาตัวชี้ก่อนนะ นี่ครับ ตะกั่วร่อนเขาเรียกเนี่ย จะเป็นวงๆเห็นไหมครับเนี่ย ตัวนี้ถ้าติดแล้วก็ เดี๋ยวผมไล่ย้ำพวกนี้เดี๋ยวหม้อแปลงเนี่ย ควรจะย้ำให้ ดีก่อนนะครับก่อนลงมือซ่อมนะครับเพราะบางครั้งก็อาจจะเป็นที่ตะกั่วครับอันนี้ก็รอยซี เหมือนกันครับบอกกับบอร์ด55 นิ้วอะไรซัมซุงอีกตัวที่ผมเคยลงก่อนหน้านี้ครับ ก็นะครับเอาตัวนี้ออก รอยตัวนี้ออก โอเคเดี๋ยวผมจะลองรอยดูครับเดี๋ยวย้ำก่อนครับ เดี๋ยวหยุดคลิปสักครู่ครับ เครื่องก็คงจะซ่อมอาการนี่ครับ น่าจะไม่ผ่านนะ ก็เลยมาที่นี่ดูนี่ R ที่เปลี่ยนแปะไว้อยู่ครับ ไม่รู้ตรงไหน เปลี่ยน2จุดโอ้ถ้าผมจะดูตามก็ดูยากแบบนี้ตัวนี้ก็แปะไว้ น่าจะเปลี่ยนค่า R ตรงนี้แปะ มันอยู่ตรงนี้ไม่น่าใช่ โอเคตอนนี้ผมก็ย้ำครับเดี๋ยวมาลองดูก่อนเดี๋ยวค่อยซ่อมอีกทีหนึ่ง นี่ครับ ย้ำปิ้นแล้วครับ ไม่หายนะครับย้ำปิ้น ตอนนั้นที่ผม55 นิ้ว ซีตัวนี้เปลี่ยนก็ไม่หายนะครับไฟก็เป็นแบบนี้เดี๋ยวผมจะลอยตัวนี้ออกครับ ดูเลยครับ นี่ครับ โอเคครับ ก็บางท่านก็ตัดสามารถใช้ ครีมตัดออกก็ได้ครับ แต่ผมจะลอยปิ้นดูตะกั่วออกครับ เนี่ยนะครับ เป็นแนวทางนะครับ ผมเชื่อว่า ท่านที่ทำนี่ก็คงจะ ปวดหัวงง ผมซ่อมก่อนให้ผมก็งงมีทางเดียวที่หายคือต้องเปลี่ยนบอร์ดครับ แต่วิธีนี้ได้ผลนะครับนี่ครับรอยครับ เป็นแนวทางครับ ครับรอยออกเลยครับ เห็นไหมครับ โอเค เดี๋ยวมาดูกันครับ อันนี้เดี๋ยวเสียบปลั๊กเลยครับ นี่ครับติดเลยครับแบ็คไลท์ เดี๋ยวปิดแฟลชก่อน นี่ครับ แบ็คไลท์ติดเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะ ทำการใส่ซ็อกเก็ตเข้าไปเดี๋ยวถอดปลั๊กก่อนขันน็อต นี่ก็เรียบร้อยแล้วครับประกอบเรียบร้อยเดี๋ยวมาลองดูภาพกันครับ เดี๋ยวต้องใส่ฝาครับเพราะผมไม่ได้ถอดสวิตช์ออกจากฝานะครับก็เลยประกบฝาไว้ สวิตช์มันอยู่ที่ฝาโอเคครับ ตอนนี้ไฟแดงนะครับ เดี๋ยวตั้งเครื่องครับ ก็ กดสวิตช์ นี่ครับ ติดแล้วครับ เห็นไหมครับ ผมเชื่อว่าคลิปพวกนี้ก็จะเป็นการปิดงานของช่างได้ครับเพราะตัวนี้ก็ผ่าน งานช่างมานะครับ โอเคครับผม เรียบร้อยครับ นี่นะครับ อันนี้สายไฟนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมทางช่อง NakornStlyElec.Channel ด้วยครับสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับผม สวยงามครับ โอเคครับผม